มันต้องการ วารุอยู่มีกำลังถ่าย ปุ๊บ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 
ไม่ต้องโผล่กับพิซซ่า
ปุ๊บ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  เสร็จแล้ว หนูแทงไม่เข้าเลย มือแทง ทุบ กบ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  ประกบกันอย่างนี้ประกบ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 
รู้ไหมว่าถ้าพี่ถ่ายแล้วพี่จะเอาทำอะไร พี่จะเอาลง YouTube
วันนี้อยู่
ให้คนอื่นกด
ประกบประกบ
เพราะว่าผู้ติดตามพี่150แล้ว
ประกบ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 
ถ้าถึงพันนี่พี่จะได้มีชุมชนไง
ประกบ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 กระปุกกระปุกกระปิกกระปุกกระปักกระปุก
เพราะพี่อยากมีชุมชนละ เรื่องของเยอะ <laughs>
เอามานี่เลยกระปักกระปุก กระปักกระปุกกระปัก
อันนี้คือยังไม่กินเลยนะ
กระปัก กระปักกระปุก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 
เนี่ยมันเล่นเนี่ยทุกคนเนี่ย
กระปักกระปุกกระปักกระปุกกระปัก
ส่วนของเราก็กินอยู่นะ แต่เป็นรสชาเขียว ไอ้ผู้หาอย่าแย่ง
เออ
อย่าแย่ง ไอ้ผู้หาพี่จะกิน
ใช่ต่อสู้กัน
ขอ
ฟ้า
ซอโซลาดี ทุกคน ไอ้ผู้หามันจะแย่ง ออกไปพี่จะกิน เอาไปกินอยู่ ผู้หาอย่ามาแย่ง อะไรนะ
ประกบประกบไปเรื่อยๆ
อะไรนะ
เผ็ดแล้วเหรอ ตามด้วย เผ็ดเหรอ
ก็อยากรู้ว่าเขาเนี่ย
กบประกบประกบ
ช่วงเขาไม่เคยรู้จักว่า